Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
I love the way you activate your hips and push your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club, your hips have got me feeling, body talking quick to me, but I can't comprehend it.
สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์เพชรยนต์นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา2นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับผมสาขา2จะอยู่เสรีไทยซอย95นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับเจ้าอเมร่านะครับผม 1.0V นะครับเปิดราคาที่ 399,000 บาทครับเป็นรถปี 22 นะครับผมกับเลขไมล์ 68,000 กิโลเมตรนะครับผมรถคันนี้วิ่งไปน้อยมากนะครับผม เรามาเริ่มกันจากด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าจะเป็นไฟ LED นะครับผมสวยๆเลยนะครับผม ไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดอยู่นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ รถคันนี้ทะเบียนสวยนะครับผม 769นะครับ3ตัว มีกล้องหน้ามาแล้วนะครับ สีสันสวยงามมากครับรถคันนี้ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับ กระจกข้างจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับผม มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม ล้อแม็กจะได้ล้อแม็กขอบ 15 นะครับผมเป็นสีทูโทนนะครับ ปัดเงาแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับผมน้องแนะนำเป็นคันนี้นะครับ เปิดราคาที่ 399,000 บาทครับ เป็นรถปี 22 นะครับผมรถปีใหม่เลยนะครับผม จะได้คิ้วกันศาสตร์มาแล้วนะครับ แต่งมาคันนี้แบบครบๆเลยนะครับผม สีสันสวยงามมากครับ สีขาวมุกเลยนะครับผม ตัวเส้นสวยๆเลยนะครับ แต่เรามาดูกันด้านในบ้างนะครับผม รถคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นสีเทานะครับ ด้านในน้องบอกเลยว่าสวยมากครับผมคอนโซลสวยๆเลยนะครับผมไม่มีรอยเลยนะครับ ให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับผมเสาสวยๆนะครับผมหัวน็อต ไม่มีรอยขยับเขยื้อนแน่นอนครับ พี่ท่านใดกำลังตามหารถใหม่ปีสวยๆนะครับผมน้องแนะนำเป็นคันนี้เลย สวยมากครับพี่ๆ เปิดราคาที่ 399,000 บาทนะครับผม ด้านหลังครับผม สีสันสวยงามครับผมคอนโซลสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับผม ที่เปิดจะเป็นแบบโครเมียมนะครับผมนี่เดินลายแคปล่ามาสวยๆเลย จะได้เป็นเบาะสีเทานะผมเดินด้ายสีขาวมาสวยๆเลยครับพี่ๆพี่ๆที่ท่านใดกำลังตามหารถสวยๆปีใหม่ๆนะครับ น้องแนะนำเป็นคันนี้เลยครับผม ได้ล้อแม็กขอบ15มาสีทูโทนแบบนี้เลย ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับรถคันนี้ด้านหลังนะครับผมจะเป็น LED นะครับผม มีเซ็นเซอร์มาทั้งหมด2จุดแล้ว มีกล้องถอยหลังมาเรียบร้อยครับผมรถคันนี้ กทะเบียน769นะครับผม โลโก้อยู่ครบนะครับผม โลโก้ นี้เป็นตัว V นะครับผมโลโก้ไฟสวยๆเลยครับ เรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับผม ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากนะครับผมสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ถึง2ใบแน่นอนครับผม สีสันสวยงามครับรถคันนี้ ไฟที่3อยู่นี่นะครับผม สวยๆเลยครับผมเรามาดูกันที่ฝากระโปรงหลังนะครับ น็อตสวยๆเลยนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับ หัวน็อตสวยๆนะครับ สีแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับผม เป็นรถปี 22 นะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับสวยๆเลยเม็ดอาร์ค น้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากครับ ไฟแท้จากโรงงานนะครับผม ไม่มีถอดนะครับหัวน็อตสวยๆเลยครับ หัวน็อตสวยทุกจุดนะครับผม ดูกลมๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องเก็บสัมภาระต่อนะครับผม อันนี้โครงสร้างสวยๆเลยครับพี่ๆไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับที่บริษัทเพชรยนต์เปิดมาแล้ว 25 ปีไว้วางใจได้ครับ ด้านในสวยๆเลยครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผม แต่คันนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะพี่ๆ จะเป็น แบบเติมน้ำยานะครับผม เป็นปั๊มลมนะครับ ถ้าเป็นรถปีใหม่ๆจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับผม เซ็นเซอร์มา2จุดครบๆเลยครับผมไฟหลังเป็น LED มีกล้องถอยหลังมาเรียบร้อย สีขาวมุกสวยๆเลยครับผม ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับ ดูล้อแม็กครับผมล้อแม็กขอบ15ปัดเงาสวยๆเลย พี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับผม คันนี้จบแน่นอนครับ ราคา 399,000 บาท เครดิตดีผ่อนฟรีดาวน์ได้นะครับผม สนใจลองทักมาคุยกันนะครับ คอนโซลสวยๆเลยนะครับผมลาย Kevlar นะครับ ที่เปิดเป็นโครเมียมนะครับผม นี่ที่วางแก้วน้ำมีมาให้แล้ว ได้เป็นเบาะหนังนะครับผมสีเทา สวยๆเลยครับผม เดินด้ายสีขาวมานะครับ เบาะหนังนิ่มๆเลยนะครับตึงๆเลยครับพี่ๆมีที่ชาร์จโทรศัพท์มาให้ครับผม1จุดนะครับ สวยๆเลย ดูคอนโซลบนครับคอนโซลบนนะครับผมไม่มีรอยยันแน่นอนครับ พี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับน้องแนะนำเลยครับผม 399,000 บาท ได้เป็นกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัว ล้อแม็กขอบ15สวยๆเลยครับผม ดูครับผมมีคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะครับรถคันนี้ ฝั่งคนขับนะครับผม เปิดปีกกระจกข้างจะเป็นแบบฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะครับผม ล็อกคุณกระจกมาให้แล้วครับผมที่จับโครเมียมสวยๆเลย ดูหัวน็อตเสาเอนะครับผม ไม่มีรอยขยับเขยื้อนแน่นอนครับพี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ครับผมมั่นใจได้เลยครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับเปิดมาแล้วมากกว่า 25 ปีนะครับผมเข้าปี 26 แล้วนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับผม หัวน็อตสวยๆเลยครับผมไม่มีขยับแน่นอนครับ ได้เป็นเบาะหนังสวยๆเดินด้ายสีขาวมาแล้วนะครับผม เรามาดูกันที่ด้านในต่อนะครับด้านในคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ รับโทรศัพท์ได้เพิ่มเสียงกดที่ เลยครับผมหน้าจอสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอนะล็อกผสมดิจิตอลนะครับผม หน้าจอสวยๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับน้องแนะนำเลย หน้าจอเป็นทัชสกรีนแล้วนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยๆนะครับเกียร์ออโต้เป็นเบรกมืออยู่นะครับผมมีที่วางแก้วน้ำมาให้แล้วถึง2ใบนะครับ คอนโซลหน้าสวยๆเลยครับผม ไม่มีรอยแน่นอนครับผม กระจกครับผมตัดแสงนะครับ ไฟส่งแผนที่ สวยๆเลยครับพี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับน้องแนะนำเลยคันนี้สวยมากครับ 399,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องต่อกันนะครับผม คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยกระจกข้างเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ล้อแม็กขอบ15สวยๆเลย เบรกหน้ามาแล้วนะครับผมสีสันสวยงามครับผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับ ด้านหน้าเป็นไฟ LED นะครับผมมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ กระจังหน้าสวยๆเลยครับผมอันนี้จะได้รอบกล้องรอบคันเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะผมรีบทักน้องมาได้เลยนะครับ เปิดราคาที่ 399,000 บาทนะครับผม แต่เราเริ่มมาดูกันที่ตัวเครื่องกันต่อนะครับผม ฝากระโปรงหน้าสวยๆนะครับ หัวน็อตตรงฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับผม ไม่มีรอยขยับเขยื้อนแน่นอนครับ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับผมเป็นอาร์คสวยๆเลยนะครับ น้องบอกเลยครับผมรถที่บริษัทไม่มีพลิกคว่ำจนหนัก จมน้ำมาขายแน่นอนครับผมหากพี่ไปตรวจเจอนะครับผมเอารถมาคืนได้เลยครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม แผ่นกันความร้อนสวยๆเลยนะครับผม ยังอยู่กันครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องเครื่องนะครับผม แบตเตอรี่นะครับผมเรามีรับประกันให้ถึง10 ปีเลยนะครับผม แบตเตอรี่ยังใหม่ๆอยู่เลยครับเป็นรถปี 22 เองนะครับผมเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ฟังเสียงนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจอยู่นะครับรีบทักน้องมาได้เลยนะครับผม ดูครับ หัวน็อตสวยๆไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับ สีมาร์กจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับผม โครงสร้างเดิมๆนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำชมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับ พี่ท่านใดกำลังตามหารถสวยๆอยู่นะครับผมน้องแนะนำเลยครับผม บริษัทเพชรยนต์นะครับผมเปิดมาแล้ว 25 ปีนะครับผม มีรถให้พี่ๆเลือกมากกว่า 400 คันแน่นอนครับ พี่ๆท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับผม ลองรีบทักมาหาน้องได้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ สนใจรีบทักมานะครับวันนี้ขอบคุณครับพี่ๆที่รับชมนะครับ